สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะกับ EV Project เที่ยวทั่วไทยไปกับ EV รถไฟฟ้า 100% ค่ะ วันนี้นะคะจะเป็นการเดินทางไปทำธุระกับครอบครัวนะคะ เราจะเดินทางจากกรุงเทพนะคะ ไปที่ราชบุรีค่ะ จากราชบุรีเราก็จะไปต่อที่หัวหินแล้วเราก็จะกลับกรุงเทพนะคะ เดี๋ยวเราจะวางแผนเดินทางกันอย่างไรไปชาร์จจุดไหนบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับการเดินทางในวันนี้นะคะ เบื้องต้นก็คือเราชาร์จ 100% จากบ้านมานะคะ แล้วเราวางแผนว่าเราจะไปชาร์จที่ PEA นครชัยศรีก่อนที่เราจะเข้าไปที่ราชบุรีนะคะ เราเช็คในแอปของ PEA VOLTA นะคะ ตรงนี้นะคะจะขึ้นไอคอนสีแดงแบบนี้เลยนี่พอเรากดเข้าไปนะคะ จะขึ้นสีแดงแบบนี้นะคะ ทีนี้เราไม่แน่ใจว่ามีคนใช้อยู่หรือว่าเขาปิดปรับปรุงนะคะ เพราะว่าปกติมันไม่น่าจะขึ้นเป็นสถานะสีแดงแบบนี้นะคะ ซึ่งวันนี้วันอาทิตย์ค่ะ เราก็ยังไม่สามารถติดต่อทาง PEA นครชัยศรีได้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่เวลาราชการอะเนาะ
เราก็เลยจะเปลี่ยนแผนนะคะ ไปชาร์จกันที่ MG ชอเอราวัณค่ะ ซึ่งก็จะเป็นทางผ่านที่เราจะไปทางราชบุรีได้นะคะ เนื่องจากว่า ตู้แดง MG อะค่ะ ยังไม่สามารถค้นหาได้จากแอป iSmart นะคะ คือทางนี้ก็ลองลงทะเบียนไปหลายครั้งแล้วก็ยังลงทะเบียนไม่ได้นะคะ ก็เลยโทรไปสอบถามเขานะคะ จากทริปที่เราไปกาญจนบุรีเราก็เห็นแล้วว่าตรง MG ชอเอราวัณมีตู้แดงตั้งอยู่นะคะ ก็เลยโทรไปสอบถามเพราะว่าวันนี้เปิดใช้บริการไหมนะคะ เขาก็แจ้งว่าเปิดใช้บริการถึง 4 โมงครึ่งทีนี้เราก็เลยจะไปแวะชาร์จตรงนั้นก่อนที่เราจะเข้าราชบุรีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึง MG ชอเอราวัณแล้วนะคะ ตอนนี้เราเหลือแบตอยู่ 75% นะ แต่ว่าเราก็จะชาร์จ เผื่อเอาไว้ก่อนนะคะ เนื่องจากว่าที่ที่เราจะไปอ่ะ อาจจะไม่มีที่ชาร์จเนาะ ก็จะชาร์จเผื่อไว้ถึงประมาณ 90% นะคะ
สำหรับตู้แดง MG Supercharge ของเราตอนนี้นะคะ ได้ข่าวแว่วๆมาแล้วนะคะว่าอีกสักนิดนึงนะคะ ระบบหลังบ้านก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ให้เราได้ใช้กันแบบผ่านแอปพลิเคชันได้แล้วนะคะ
เราใช้ระยะทางประมาณ 80 กิโลเมตรนะคะ จากกรุงเทพขับมาถึง MG ชอเอราวัณนครปฐมนะคะ ตู้แดงที่นี่ไฟก็วิ่งค่อนข้างเร็วมากๆเลยค่ะ ประมาณ 45-50 กิโลวัตต์เลย
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ชาร์จจาก 75 ขึ้นมาเป็น 90% เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้ระยะเวลาแค่ประมาณ 12 นาทีเท่านั้นนะคะ ชาร์จไปทั้งหมด 8.2 กิโลวัตต์นะคะ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 56 บาทนะคะ กิโลวัตต์ละ 7 บาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทานข้าวกันก่อนนะคะ ก็เริ่มหิวแล้วนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปทานที่ร้านอะไรเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะหลังจากเราทานอาหารเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พาไปเที่ยวสวนดอกไม้นะคะ เราก็มาลองอันนี้กันเลย อันนี้น้ำอ้อยสดนะคะ เรามาถึงที่ราชบุรีแล้วแล้วระหว่างทางเนี่ยเราก็เห็นรถขนอ้อยกันเยอะมากๆเลยนะคะ เราก็อดใจไม่ได้ที่จะต้องมาลองนะ สดชื่นมากเลยค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินทางจากราชบุรีมาถึง PEA เขาย้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือ 28% ค่ะ เดี๋ยวเราจะชาร์จที่นี่ให้ประมาณ 80% แล้วเราจะเข้าไปที่หัวหินกันค่ะ สำหรับที่นี่นะคะก็กระแสไฟก็วิ่งประมาณ 115-120 แอมป์ 50 กิโลวัตต์เต็มๆเลยนะคะสำหรับ PEA ทุกสาขาก็อย่าลืมเปิดเช็คสถานะในแอปพลิเคชันด้วยนะคะ ว่าตู้ยัง available สามารถใช้งานได้หรือเปล่าก่อนเข้าชาร์จนะคะ
ค่ะตอนนี้เราก็ออกมาจาก PEA เขาย้อยเรียบร้อยแล้วนะคะ เราเข้ามาชาร์จทั้งหมดประมาณ 20 กว่านาทีนะคะ ได้มา 70% ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อไปที่หัวหินกันเลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงสถานีชาร์จที่ PEA หัวหินแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะขับรถกลับกรุงเทพนะคะสำหรับที่นี่นะคะเราก็เข้ามาชาร์จหลายครั้งแล้วนะคะ ก็เราจะชาร์จให้ถึงประมาณ 80% นะคะ เราก็จะกลับบ้านที่กรุงเทพได้ถึงสบายๆนะคะ น่าจะเหลืออยู่ที่ประมาณแบบ 20% อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้เวลาชาร์จประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น วันนี้ก็จบทริปอย่างสะดวกสบายสวยงามนะคะ ค่าไฟทั้งหมดที่ใช้ไปก็คือ 56 บาทค่ะสำหรับจ่ายที่ตู้แดงที่ MG ชอเอราวัณนครปฐมนะคะ ที่เหลือก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยค่ะ ระยะทางที่ใช้ทั้งหมดวันนี้นะคะ ประมาณ 600 กิโลเมตรค่ะ ขับขี่ด้วยโหมด normal curve 2 นะคะ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 16.2 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรค่ะ
สำหรับไฟที่ PEA หัวหินก็แรงดีไม่มีตกเหมือนเดิมนะคะ วิ่งประมาณ 50 กิโลวัตต์เหมือนเดิมเลย แป๊บเดียวก็น่าจะถึง 80% ค่ะ